อ้าว ต่อเลยพ่อ
ขึ้นแฮงอยู่มื้อนี้ บ่มันขึ้นย้อนธรรมขึ้น ศีลขึ้น ขึ้นว่ามันฆ่ามันบ่ได้ ไป เข้าไปในบ้านไปฆ่าลูกกับเมียมัน โอ้ ปานนั้นบ่ ผัวก็แต่เป็นนั่งแหละ ยังบ่ถิ่มหมา ไปปุ้นเฮา ไปที่เฮา เข้าบ้าน ถามแม่มึงเลยอันนี้
ครับ
ถามได้ พยานหลักฐานได้เลย ลุกบัดถีบเลย ป่ง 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 นี่เรื่องพ่อใหญ่ศักดิ์เป็นบ้าเริ่มขึ้นจุดนี้
ครับ
ได้ลงมา ลงมา ลงมา ดังไฟ ดังไฟ พอดังไฟ ลาวก็คิดเบิ่งหน้าลาว ลาวสะเงอะสะงะ ลาวก็แปลกๆ แต่ลาวก็แปลกๆ แต่ว่าพอไปทีหลังเขาได้ฮอดทีหลังเขา แต่ว่าเขาเฮ็ดหยังบ่ได้ เพราะว่าจิตพ่อฮอดก่อน
ครับ
นั่นล่ะ มันเป็นจั่งซั้นลูก จิตพ่อฮอดก่อน ไปลาวดังไฟขึ้น เปิดไฟบ่หยัง ตีนธรรมหมด ใส่อรหันต์แปดทิศ อยู่บ่ได้ บ่ฟัง ใส่ 10 ทิศ จั่งค่อยฟังลูก บ่ต้องอย่าลืมว่ายาทอดไข่ต้องมีชูรส ต้องมีหยังเด้ ที่พ่อเว้าเนื้อไปนั่นต้องมีตัวอื่นเข้ามาสวมอยู่เด้ลูก ในจังหวะต่อสู้เด้
ครับ
ต้องเข้าไปบ้านรักษาชีวิตลูกกับหลานกับเมียนี่ บ่แม่นรักษาเฉพาะของเจ้าของบัดนี้ ใส่อรหันต์แปดทิศบ่ไหว ใส่ 10 ทิศจั่งค่อยอยู่
ครับ
ลูก อยู่ฮอดไสบาดนี่ จนแจ้งโคโล ลาวไปหาเอิ้นคนมา บักผงอีหยันขึ้นมา แล้วเอาบักธรรมยุทธมา นั่งแง่แง่อยู่เบิ่ง พ่อใหญ่ตีนธรรมเบิดนำมัน ตีนธรรมเบิด ธรรม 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 มันก็มีอยู่เลดในละธรรม บักผงลุกขึ้นมาอยู่ประตูเฮือนอีนกเนี่ย มันสิไปอิง อย่าไปอิงเด้เลย
ครับ
ห้ามแตะต้องเลย สองของหัวกูทั้ง 10 ทิศห้ามแตะต้องเลย บอกเลย คนก็มิดเบิดขีบลังมาแล้วบัดนี้ พ่อใหญ่ศักดิ์เป็นหยัง พ่อใหญ่ศักดิ์เป็นหยังแล้วบัดนี้ เสียงในหูมันเข้าหู
ครับ
ลาวเป็นหยัง เป็นหยังว่าซั่น ว่านี่ ไส บักแดงอยู่ไส โลดแล้ว บัดนี้ผิดเบิด ฮอดของอยู่ในหั่น แพ้เขาเบิดนะ แพ้ซุมสิมาฆ่าพ่อมันเบิดนะ มันอยู่ไสเนี่ย มันคือซัวแท้โลดแล้ว ลวงเข้าไปเฮือนอีนก ห้วย งัดขันอีหยังมันออกมา มาอยู่หาพ่อหาแม่โลด ไปทางนี้โลดเด้บัดนี้ บ่แม่นของขึ้นเด้ พ่อขึ้นเองเด้
ครับ
ว่ามารักษาลูกหลานมันเป็นหยังบ่รักษา อันน่าพ่อให้นะ
ครับ
มันคือโพดคือพ่อแต่หัวเจ้าวี่ออกมานอกพี้เดียว คันมึงรักษาลูกหลานกูบ่ได้ มึงบ่ต้องอยู่โลดอะ ขึ้นทันทีเลยซั่นน่ะ มันเป็นจั่งซั่น โอ้ย ขึ้นเหลือตัวลาวอยู่ หน้าเต้อหน้าเหลืองเขาเบิดนั่น บ่หาแต่ได้เอิ้นคน คนหลั่งมาเบิดเลย
ครับ
หลั่งมาเบิด เขามาสงสัยเลยว่าพ่อใหญ่ทืบ เอาตีนทืบ บ่ได้ใส่แนวอื่น เอาตีนทืบ 10 ทิศ บาดนี้ อันนี้ตะเว็นขึ้นประมาณ 3-4 โมงเลยเด้อ เว้าอยู่เนี่ย ยังทืบยังเฮ็ดกันอยู่เนี่ย
ครับ
ยามเว็นได้ฆ่ากันอยู่เนี่ย
ครับ
ใส่กันอยู่นี่ เขาบ่เห็นนำเฮาดอก ฆ่ากัน เห็นแต่เฮาเป็นบ้าล่ะ ตีนถีบตีนหยังหั่นล่ะ
ครับ
โอ้ย พ่อใหญ่ศักดิ์เป็นบ้า พ่อใหญ่ศักดิ์เป็นบ้า ผู้ใดก็ได้ บาดนี้เมื่อย เดี๋ยว ยาย ข้อยไปนอนก่อน มันบ่แม่นเข้าทรงเข้าหยังเนาะ ก็ว่ายาย ข้อยไปนอนก่อน บัดไปนอนปุ๊บ เสียงรถปื๊ดแล่นเข้าไปในเฮือน เฮ้อ ลูกมาแล้ว ว่าซั่นว่าเสียงหนึ่ง ลุกขึ้นบ่มี กลของมันให้พ่อออกมานะ ออกมาจากบริเวณมันสิล่อฆ่าอีกนะ มันยังบ่หนี ว่าง่ายๆ ไปนอนอีก วืดมา บัดเทื่อที่สองออกมาก็บ่เห็น อ่ะ ก็เลย อ๋อ ว่าเหลียวขึ้นทางฟ้า มันยังหน้าเข่งตึงตึงอยู่ มันบ่หนีตัวนี่ ว่าซั่น ก็ลุกออกมาอีก บาดนี้ คันมึงแน่ มึงออกไปนาเลย บอกมันยามเว็นให้คนได้ยินเบิด มึงแน่ มึงนำกูออกไปนา พ่อใหญ่ก็ พ่อนี่ก็ออกมานา มันก็นำออกมา ฆ่าบ่ได้คือเก่า มานี่ บาดนี้ ฟ้าหญิงพุทธกับฟ้าหญิงตาเด้ ท่านพ่อ ให้มันมาโลด นี่ มันก็มีที่เลี้ยงพ่อบาดนี้ แม่นบ่ล่ะ ทางนี้ก็พระแม่ธรณีทั้งสองตน ตนที่สองก็คือลูกบักอินเทพเทียนไส้นั่นแหละลูก
ครับ
คือลูกสาวเอามาให้พ่อเลี้ยงนั่นแหละ มันเป็นจังซั่น พ่อก็เลี้ยงแล้วยกระดับให้ศิษสากุมารีเทพนี่ เป็นพระแม่ธรณีตนที่สอง เป็นผู้มีคุณกับเราจนเราบ่กล้าซอยพ่อ
ครับ
เราก็อยู่นี่ละเนี่ย ฟังอยู่นี่ละลูก
ครับ
พ่อเว้าให้ได้ยินจังซี่ล่ะ เกิดกันสิฆ่าพ่อเลี้ยงก็ฆ่าโลด พ่อเว้าจังซี่เลย พ่อกล้าเว้าปานนี้ล่ะ เฮ็ดจั่งใดฆ่าบ่ได้ ก็สิคิดฮอดประเทศลาวตั๊ว เศรษฐมเศรษฐังก็ไปสั่งมาตั๊ว เศรษฐมเศรษฐังบ่มา แต่ว่าสั่งลูกน้องมาก็ฤาษีตาไฟนั่นล่ะ ปู่แก้วปู่คงล่ะมา
ครับ
พ่อก็เมี้ยนเอาอยู่เนี่ยนี่ อยู่เขาตายเบิดท่งปีนั้น มันมีแต่ซากศพพวกเทพพวกอินทร์ผู้มีฤทธิ์ เขาตายเบิดท่งลูก หัวตกลงมาเลยนี่ อิทธิฤทธิ์ของมันเนาะ มันตายแล้วก็อิทธิฤทธิ์ของเขามีอยู่ ฤาษีตาไฟ
ครับ
เขาไหม้เกรียมไปเบิดเลยลูก โอ้ เป็นนำกู การฆ่าเขาง่ายๆ คือพ่อบอกล่ะ ฆ่าเขา มันแปลก พ่อบ่รู้จัก พ่อท่านบ่ทันเข้าฌานนี่ลูกนะ พ่อยังบ่รู้จักเด้
ครับ
อันนี้เกิดขึ้นจริงแบบเฮาบ่ได้ปฏิบัติอีหยังเลยเด้นี่ แค่สวดบาทพระคาถาบทนี้นี่
ครับ
บทเดียวนี่ล่ะ นั่นล่ะพ่อใหญ่ พ่อเริ่มรู้สึกตอนมื้อฆ่าฤาษีตาไฟล่ะ กับชุบชีวิตบักเทพ บักมหาอินทาธิราชไส้ เทียนไส้ตกตุ้มลงมาล่ะ องค์มหาพรหมน่ะถีบลงมา
ครับ
นั่นนี่หมายถึงว่าตัดหัวบักฤาษีตาไฟแล้วก็เสียงตุบ เหลียวไปเบิ่งดินแนวๆ อยู่
ครับ
เพิ่นอยากเป็นใหญ่แล้ว มหาพรหมนี่แหละ พรหมเทพแล้ว ถีบลงมาตกตุ้มเลย พวกอินทร์พวกเทพพวกนี่สูงๆ เลย ถืกขี้ดินบ่ได้เลยลูก
ครับ
เสื่อมเบิด ฮ้ายกว่าหมา หมายังย่างได้
ครับ
คันพวกไอ้สูงๆ มาถืกขี้ดินปั๊บนี่ เบิดอ่อนเอเล่เลย แม้แต่เว้าก็เว้าบ่ได้ เบิด เบิดฤทธิ์ เบิดเสื่อมเบิดเลยนะ เว้าง่ายๆ เลย เสื่อมเบิด เสื่อมเบิดเลย มันเป็นจั่งซั้นเด้อ เสื่อมเบิด นั่นล่ะคือที่มาเพิ่นมาบอกจั่งซั้นจั่งซี้ บอกจั่งซั้นจั่งซี้ กับพญาครุฑก็มามื้อนั่นล่ะ อันนี้พ่อเว้าลัดตัดตอน มันเกิดกับพ่ออยู่หั่น 3 เดือนกว่าลูก
ครับ
เวลานอนพ่อบอกเลย พระแม่ธรณีล่ะบอก คือ 2 3 2 3 เวลานอน
ครับ
2 3 คือ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม นอกจาก 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วก็ตี 2 ตี 3 เท่านั้น เวลานอน
เวลานอน
แล้วเวลานอนพ่อน่ะ เพิ่นบอกให้นอนจั่งซั้น บ่ซั้นมันสิเผลอเขา พ่อก็ได้นอนจั่งซั้น แล้ว 2 ทุ่ม 3 ทุ่มมันสามารถสิได้นอน
ครับ
ตี 2 ตี 3 นอนก็ได้นอนส่ำใดบาดนี้ เพราะว่าซุมตี 2 ตี 3 นี่ พวกเทพไอ้พระแม่ธรณีสิมาอยู่ใกล้รักษานะ แต่สิอยู่ใกล้รักษา สิได้นอนส่ำใด เกือบ 4 เดือน 3 เดือนกว่านี่ มันสิส่ำใด ว่าจั่งซั้นโลด ตอน
จั่งให้นอน 2 3
2 3
เพิ่นสิได้เข้ามาอยู่ใกล้
เพิ่นสิเข้ามาอยู่ใกล้ 2 3 บ่ว่าแต่ไผก็อย่า อีหยังก็อย่า สิมาใกล้พ่อบ่ได้นะ
ครับ
ร่างกายคันแม่นนิทานก็ไฟไหม้พึบโลดนะ มันเป็นจั่งซั้น เพราะว่าพ่อนี่บ่ว่าปาก บ่ว่าจิต บ่ว่าใจ มีแต่นะโมอิติปิโส ช่วงนั้น
ครับ
บาดพระคาถานี่สิบ่สวดเลย
ครับ
สิบ่สวด เพราะว่ามีเสียงลึกลับบอกแล้วว่าเปรียบเทียบคือตะข่ายเหล็กนั่นแหละ
ครับ
นะโมอิติปิโสคือตะข่ายเพชรเลย เจริญแต่นะโมอิติปิโสอย่างเดียว อย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วก็บ่เว้านำไผอีกเด็ดขาด เทพสูงมาปานใดก็อย่า แต่ว่าสิเว้าแต่เฉพาะผู้หญิงสองตนสี่ตนทั้งเบิด
ครับ
คือพระแม่ธรณีสองมิตินี่แหละ กับฝ่ายหญิงพุทธกับฝ่ายหญิงตาเท่านั้น
ครับ
นอกนั้นสิบ่เว้านำเลย สิบ่เว้านำเลย มามืดฟ้ามัวดินก็บ่เว้านำเลย ท่านเทพจิ้งหรีดนี่ก็มา สิมาซอย สิซอยได้จั่งใด ก็อยู่ในฮูก็พอแฮงแล้ว
ครับ
เว้าปานนั้นล่ะลูก แมงกะเบี้ย เทพผีเสื้อ แมงกะเบี้ยก็มา
ครับ
มาเบิดสิมาซอย ซอยบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดก็ฆ่าบ่ได้ เข้าไปในเฮือนก็ฆ่าบ่ได้ ผลสุดท้ายก็มาเขียนเป็นภาษามอญใส่กกนี่เด้ คำสาป
ครับ
เต็มไปหมดเลยนี่
แต่ต้นยูคาเนี่ย
ยูคานี่อ้อมสาเต็ม เพราะว่าพอสิเดินจงกรมสามเส้นทางเด้
อ๋อ ครับ
เดินจงกรมนี่หมายถึงว่าบ่แม่นเดินจงกรมแบบพระเด้ คือย่างเข้าไปกินข้าวสามเส้นทาง คือสิบ่เหยียบฮอยเขา
อ๋อ ครับ
มันเป็นจั่งซั้น ปัญญามันเกิดในเฮาเองดอก
ครับ
อย่าย้อนสอนนะ นั่นแหละ สามเส้นทาง บาดนี้เส้นทางหลักก็คืออ้อมสา โอ้ย แดงจึ่งขึ่งจริงๆ อยู่ มันเขียนไว้อยู่ คำสาป ก็เสียงเบื้องสูงก็บอกอะ ทำลายอาถรรพ์ โอ้ย มันสมาสิยากลูก เพิ่นว่าย่างลงสาเนี่ย ก้นสาเหยียบขี้ตม บอกพ่อก็ย่างลงนำ ก็ยามเว็นคุยกันเนี่ย ยามเว็นน่ะลูก ยามเช้า ตะเว็นขึ้นแล้วล่ะ ยามเช้า ย่างลงไปเหยียบขี้ตมแล้ว ตึงขึ้นไปลูบมัน ว่าซั่น ก็ไปลูบ โอ้ย เสื่อมเบิด แค่นั้นแหละลูก แก้อาถรรพ์
เอาตีนลูบ
เอาตีนลูบ แต่ว่าตีนลูบซื่อบ่เสื่อมเด้ ลงไปเหยียบขี้ตมอยู่ก้นสาพุ้น
ครับ
เออ ขี้ตม เอาเหยียบขี้ตมขึ้นมาลูบ
ครับ
เสื่อมเบิด เสื่อมเบิด แม้แต่ต้นไม้ต้นใด คันเขาเขียนไว้ มึงสิแตะต้องบ่ได้เลย บอกเลย เป็นคำสาป
ถ้าแตะต้องนี่มัน
เสื่อมเบิดคือกันเฮา เป็นในลักษณะกับตัวนั้นสิเสื่อมเบิด ความคิดปัญญาสิเสียไป บอกง่ายคือเป็นบ้าเสียสติไปเลยนะ เป็นบ้าไปเลย เสื่อมเบิดคือกัน ถามว่าผู้ใดเขียน บักเทพเซียนซา เซียนไซบ่ บ่แม่น
ครับ
นี่ บักคงกับบักแก้ว ปู่คงกับปู่แก้วเป็นผู้มาเขียน คำสั่งมาจากพุ้น บักเทพเซียนไซไปหว่านล้อมเบิดแล้ว คำสั่งมาเขียน ว่าซั่นว่า อันนี้บ่กล้าปรากฏตัว พ่อใจก็สั่น ห้วย ยามคืนมาบัดนี้ พอไปอีหลีบัดนี้ บ่ได้มาให้มันมาหาแล้ว
ครับ
ขวมโขงไวๆ ใส่พุ้นเลย เออ นำไป พอขวมไปประมาณ 4 วาหรือ 14 วาเนี่ย มันเรื่องมันหลายเลย จำได้แน่บ่ได้แน่ โอ้ มายืนถ่าเลย
ครับ
หมากูอยู่นี่ กูถ่ามึงแล้ว ว่าซั่น โอ้ย ก็ใส่กันบักใหญ่แล้วลูก โอ้ ฆ่าง่ายแท้เว้ยเนาะ ฆ่าบ่มีอาวุธเนาะ ก็บทเดียวนี่แหละลูก
อะไรหยังก็ ชื่อหยังก็ เทพ ปู่คง
ปู่คงกับพระธรรมยุตนี่แหละลูก แต่ว่าเป็นลูกศิษย์ของฤาษีตาไฟ
อ๋อ
ฤาษีตาไฟเป็นลูกศิษย์ของเศรษฐมเศรษฐัง เมืองทุ่งไหหิน
อ๋
เออ เมืองตำนานมันมีอยู่เดี๋ยวนี้ คือมีดาบผู้ใดไปถอนขึ้นก็บ่ได้นั่น
ครับ
ให้ผู้มีบุญมาถอนขึ้น ประเทศลาวก็สิหายจากคำสาป ประเทศไทยก็สิขึ้นเป็นประเทศพม่า อยู่ในใต้อำนาจของลาวเบิด
อ๋อ
คันดาบตัวนั้นพ้นขึ้นนั่นน่ะ
ครับ
โอ้ย หูฉี่หยังพอไปเห็นเบิด พอไปเบิ่งแล้วภาษา คันคนธรรมดาถอนบ่ได้อีหลีแล้ว อีพ่ออีแม่เอ้ย เอาดาบไปไว้ทางหนึ่ง เอาไปคุ้มๆ ขึ้นมา ผู้ใดสิไปจับปลายดาบ ไปจับมันก็บาดโลดนะ
ครับ
<laughs> ดาบพวกนั้นก็ดาบศักดิ์สิทธิ์ดีเลยเนาะ บ่หาแต่ถอดจากฝักไปหาอะไรฟันคนเนาะ แค่ขยับฝักจิ๊บแป๊บแล้วตาย 5,000 ศพอะ ขยับฝักมันนี่ ด้ามมันนี่ลูก ขยับปั๊บนี่ เทื่อหนึ่ง หัวสิหลุดออกจากบ่า 5,000 คนเลย บ่แม่น 50 5,000 คน คักบ่ ผู้ใดสิไปจับได้ พอไปเบิ่งแล้ว
มันก็เห็นอยู่ว่าพ่อดาบนะ
ดาบนี่
เออ มันเห็นอยู่ว่าคนทั่วไปเห็นอยู่บ่
เห็นตัวละลูก ขนาดอันนี้ รัชกาลที่ 5 ยังบ่กล้าส่งทหารไป บ่ต้องเว้าหม่องอื่นเลย รัชกาลที่ 5 นี่ กับจักรีอีหยังก่อ มายึดภูมิมาเนี่ย ยุคสุดท้ายนี่แหละ ยุคนี้เนี่ย ยึดอยู่เดี๋ยวนี้นะ ยึดประเทศลาวนะ การที่จักรีบ่ มาฆ่าสุวรรณภูมิมาจนมีธาตุหลวงเวียงจันทน์เท่าเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
ก็นี่ละ นี่ละ พอฆ่าแล้วก็ยึดประเทศลาวทั้งเบิดเนี่ย มีหม่องเดียวไปยึดบ่ได้
ครับ
ก็นี่แหละหม่องเดียวนี่แหละลูก ประวัติก็ยังมีเท่าเดียวนี่แหละลูก คนฮู้จักเบิดแหละ ประเทศลาวมีหม่องเดียว บ่มีผู้ใดยึดได้ บ่มีผู้ใดกล้าเข้าไปยึด
ครับ
เพราะว่าแค่กระดิกนิดเดียวหัว 5,000 หัวตกปุกปักปุกปักออกเบิดเลย
ครับ
ไผอะเป็นเจ้าเศรษฐมเศรษฐัง โอ้ย พอเป็นเมียนข้อหกตกที่เสเลย หัวขาดออกเบิดเลย
ครับ
กูจะมาสิยันบนสายนี่ว่าซั่น โอ้ เจ๋ง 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 เป็นแต่เขาย่านอยู่ ขนาดรัชกาลที่ 5 ยังบ่กล้าเข้าเนาะ
ครับ
เจ๋ง เจ๋ง เจ๋งอีหลี เจ๋งอีหลี เจ๋งยังไง แต่พอบอกเลย เกี่ยวกับยอดพระคันไตรปิฎกที่เขาเล่น
ครับ
ที่ลูกเขียนน่ะ เขียนไว้ ลูกรู้จักว่าตัวหยังลือๆ
ครับ
นั่นล่ะ ซุมนี้สักอยู่หั่น อยู่หน้าผากเบิด ลือบ่มี มีแต่ลือ
ครับ
สักอยู่หน้าผากเบิด ซุมนี้ ลือ ว้าย เรื่องอาวุธ เรื่องสงครามนี่ยังไง อย่าไปใกล้เขา เขาคิดเท่านั้นแหละ ตายเบิดแล้ว หายเบิดแล้ว ซุมนี้ มันก็แปลกเด้ พอไป อันนี้พอถอดจิตไปอีหลี เริ่มแล้ว บ่มีดอก บ่มีครูมีค่าย พอไปไปโลด เพราะว่าในช่วงนั้นมันสิงอยู่แล้ว มันเสื่อมอยู่แล้ว เสื่อมในร่างกายเบิดแล้วนะ
ครับ
มันเข้าเบิดแล้ว แต่ว่าบ่แม่นบทนี้เข้าเด้อ นะโมอิติปิโสเข้าเบิด สวดบทสวดก็เสื่อมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว คือพ่อเคยเว้าล่ะ
ครับ
ไปเลย ไปเห็นเบิด โอ้ย ฆ่ากันกับเศรษฐนเศรษฐังนี่ มันถามมันเป็นลูกไผ เชื้อชาติมาแต่ไส ฮู้จักเบิดบาดนี้ โอ้ มันเกี่ยวกันกับพุ้น สังทองสีใสกับนางอีหยัง มณโฑบ่
ครับ
แม่นโทบ่ สังทองนำเอาอานไหม นางมณโฑบ่ คือนางหยัง
นางมณโฑบ่
นั่นล่ะ มันมาแต่พุ้นล่ะ บ่ได้อะ
ครับ
เป็นลูกชายของนางมณโฑน่ะ
อ๋อ
โอ้ สมพ่อมันแหม
ครับ
เป็นเชื้อของสังทองสีใสพุ้นน่ะ สมพ่อมันเก่งลูก
พระสังทอง
เอ้า พระสังทองสีใส พระสังทองออกลูกมาตั้งหอยจิก หอยสังหั่น
อ๋อ
น่ะเป็นเชื้อมาแต่พุ้นเลย ตระกูลเลย บักเศรษฐนเศรษฐังนี่ สมพ่อมันเก่งเลยแม่ลูก เออ เป็นลูกชายของนางมณโฑ
ครับ
พะนะ เออ บัดพอไปคักๆ แล้ว โอ้ ฆ่าบ่เข้าอีหลี เฮ็ดจั่งใดก็บ่ตาย โอ้ย มีก็นะโมอิติปิโสนี่แหละ
ครับ
ตัวลอลือนี่ หยุดสักหยุดหน้าผากเนาะ
ครับ
เด่นไปทางหลังซอดปดพุ้นแล้ว ลอลือหายไปเลย ยอดพระคันไตรปิฎกอะ
ครับ
เลยจับจุดได้บาดนี้ บักเศรษฐมเศรษฐัง ลอลืออยู่หน้าผาก มาเบิ่งบักปู่แก้วปู่คงฤาษีแล้ว มีเบิดลอลือ อยู่หน้าผากเบิดลูก
ครับ
ยอดพระคันไตรปิฎก นอกจากหน้าผากแล้ว ซุมนี้กำแหงสักใส่หน้าแข้งอีก ต้นขา จำหำสักเบิด ลอลือตัวเดียว
ครับ
เนี่ย ซุมนี่สักเบิด บักตาไฟก็สัก
ครับ
มีลอลือติดให้เห็นเลย โอ้ สูมั่นใจลอลือปานนั้น ของกูก็มี มีฮอดลือ สนะ <laughs> ของสูมีลือตัวเดียว ของกูมีฮอดลือวะ เออ แต่บ่เข้าอีหลีเลยลูก แต่ว่าทะลุไปเลย นะโมอิติปิโสนี่ ให้ว่าทางลอลือจากหน้าผากนี่ ไปทะลุด้านขวา หายขึ้นสู่อากาศเลยนะ
ครับ
เออ บ่อยู่ <laughs> บ่อยู่เลย หลังจากหัวมันสอดปดลอลือหายไปแล้ว มันสิมีหยังบัดนี้ หัวก็ตกออกตั๊ว มันบ่สะใจก็ไว้เป็นสี่ท่อนแปดท่อนไปซะตั๊ว เออ หลังจากฆ่าซุมนั่นได้แล้ว จั่งค่อยเริ่มเคลี่ยคลายลงดีลูก
ครับ
เวียงสูงก็มาลากเอาคอบักมหาอินทาธิราชใส่ บัดสุดท้ายไปฆ่าสังหารแล้วตายแล้ว จิตภพที่สองยังนำอาฆาตพ่ออยู่นั่นที่ โอ้ นั่น หน้าบานเด้
ครับ
อันนี้พ่อเว้านำอาฆาตพ่ออยู่จิตที่สอง อย่าลืมเด้อว่าพ่อฆ่าบักอินทาธิราชไส้เทียนไส้กับบักฆ่าบักไอ้ฤาษีตาไฟมือเดียวเลย พ่อเป็นสี่คนพุ้นเด้ อู้ หกคนพุ้นเด้
ครับ
หกคนพุ้นเด้ พ่อผู้เดียวเป็นหกคนเด้
ครับ
แล้วบ่ได้อยู่ขี้ดินจักคนเด้ คือ ครับ ชื่อพ่อแล้วลูกอัดไปแล้วแม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะ เป็นหกคนพุ้นเด้ มันเป็นได้ยังไงปัญญาเนี่ย พลิกแพลงกูผู้เดียวนี่ มันสอง มันเป็นมหาอำนาจ เรื่องฤทธิ์เรื่องหยังนี่บ่ไหว ถอดคาบออกเป็นหกคนเลย หกภพ
เวลาสิถอดนี่ก็คิดซื่อๆ บ่ครับ
แค่จิตน่ะ อ๋อ มึงออกไป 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 ออกเลย บักหนึ่งย่างก้าวหนึ่ง บักหกคนก็ย่างก้าวหนึ่งคือกัน
ครับ
คันขึ้นนะโมก็นะโมพร้อมกันไปเบิดเลย
ครับ
เป็นจั่งซั้นลูก อันนี้เบื้องสูงบอกทีหลังดอก ทีหน้าทีหลังอย่าเฮ็ด
ครับ
อย่าเฮ็ด เพราะว่าสิเฮ็ดได้เพียงเทื่อเดียว คือเวลาเดียว คือเวลาฉุกเฉิน
ครับ
คันธรรมดา คันเป็นเรื่องเป็นราวธรรมดาอย่าเฮ็ด เพิ่นบอกเลย
ครับ
เพิ่นบอกแค่นั้น เฮาบ่ต้องไปถามดอกเป็นหยัง อย่าไปถาม
ครับ
เพิ่นบอกส่ำนั้นบุญเฮาแล้ว คันบ่จำเป็นพ่อก็บ่เฮ็ดอีหลี บ่ได้ถอดออกอีหลีลูก ภพภูมิบ่ถอด อันนี้พระแม่ธรณีแล่นเหลียวตนสัตว์ แล่นออกจากนี่ ไปนั่งอยู่หม่องคันแทขาด พ่อตัดทางโดดเห็นบ่
ครับ
พ่อสู้กันอยู่ฟากกกดู่กับกกไผ่เต็มไปเบิดเลย พวกเทพพวกหยังมาเบิ่ง ลูกน้องพวกนี้มาเต็มไปเบิดแหละ แต่ว่าเขามีสัจจะ เขาบ่ได้ซอย คือโตไผโตมัน
ครับ
ฮู้แล้วว่าเขาสิมาฆ่าพ่อ คือเรื่องของอาจารย์สิมาฆ่า บ่แม่นเรื่องของเขา เขามาเบิ่งซื่อๆ มาเป็นสักขีพยาน คนก็ว่าสักขีพยานเป็นส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
ต่างคน เรื่องของท่านสิฆ่ากัน เบิ่งซื่อๆ มาเบิ่งซื่อๆ ไผอยู่ได้ก็อยู่ นำกันอยู่หั่นแหละ โอ้ พระแม่ธรณีตนที่หนึ่งจีน้ำตาเพิ่นตกออกเป็นเลือดเลย เป็นเลือดเลยลูก นี่แหละพ่อก็ก้มคลานเข้าไป หลังจากเสร็จศึกแล้วก้มคลานเข้าไปหาเพิ่น ไปไหว้ตักเพิ่น น้ำตาย้อยลงมาแดงจึ่งครึ่งแล้วเป็นเลือด ให้พรพ่อ จังซั่นจังซี่ เพิ่นให้พรดีใจว่าพ่อรอดนั่นนะ
ครับ
เออ ว่าพ่อรอดดีใจ ว่าได้ศิษากุมารีเทพ ทั้งดีใจทั้งไห้ ว่าพ่อ ทั้งไห้นะว่าพ่อฆ่าพ่อ
ครับ
ฆ่าบักเทพ <laughs> พระอินทาธิราชไทยเขียนไทยน่ะ บาดนี้ตอนใส่เตโช ตอนใส่วาโยนี่ ลาวมันไหน ลาวเหลียวตนพ่อเทพหลายก็แล่นไปนะ เหาะไปนะ ครับ ไปคว้าปั๊บโลด ได้น้อยหนึ่งพอชุบชีวิตขึ้นนะ
ครับ
นั่นแหละ ลาวก็มาให้ตอนว่าคือนั่นแท้ พ่อเลี้ยงพ่อศักดิ์นี่ว่าไง ท่านพ่อได้ชุบชีวิตขึ้นแล้ว มาคือเนรคุณแท้ ไปอีกนะ
ครับ
บ่กลับขึ้นสวรรค์ไปหาพ่อเลย อยู่นำพ่อ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็อยู่นำพ่อเลย เดี๋ยวนี้
ยังอยู่นำอยู่
อยู่ สองตนอยู่ตลอด ตัวพระแม่ธรณีสองมิติอยู่ตลอด
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ซอยไผเด้อ เพิ่นมีแต่บอกแต่เตือน
ครับ
เพิ่นบ่มีบาดคาถาอาคมสิซอยจังซั่นจังซี่เด้อ สิบอกให้เด้อ
มีแต่ซอยเตือน
มีแต่เตือนบอกอันนั้นอันนี้ ถามได้อย่ามาถาม บ่ต้องมาถามดอก เพิ่นบอกเลย ของบ่แม่นจิตของเพิ่นว่าจังซั่นโลดนะ แต่ว่าเพิ่นเว้าภาษาเพิ่นเนาะ
ครับ
บ่ต้องมาถามดอกของจังซี่ ถามเป็นหยัง นี่ล่ะ ขนาดพวกเทพขนาดใหญ่ๆ มานั่น พ่อยังบ่ย้าน สมมุติอย่ามาเว้ากับพ่อเด้อ บ่ยังเว้านี่
ครับ
ศึกเทื่อนั้นพ่อสิฮู้เบิด อันใดอันใด ก็ว่าถึง 70 เปอร์เซ็นต์อยู่ ผู้ใดเป็นจั่งใดจั่งใด อาจารย์ถมเป็นไงก็มาบอกเบิด ผู้คนน้อยสิคบได้ มาบอกเบิดเด้ เป็นจั่งใด ผู้น้องย่อง ผู้วม บอกเบิดเด้
ครับ
บอกเบิด แล้วก็บ้านเฮานี่มีผีปอบ มีผีหยังก็บอกเบิด
ครับ
แล้วก็นี่ละ มหาพรหมเทพทั้งเจ็ดมาบ่พอใจเรื่องเอาฮูปน้องชายเพิ่นมาไว้ในบ้าน
ครับ
ก็ฮู้ตอนนี้ล่ะ เพิ่นนี่มาทีหลังแล้ว ท้องช้างอุ้งลุงอุ้งลุงลงเข้าไปไผมัน
ครับ
นั่น มาหยุดฟากปลายไผ่อยู่ประมาณ 5-6 วาน่ะ มาหยุด มานำหลัง อันนี้ล่ะ บอกว่า บ่ว่าทัสสะ ให้ว่าตัสสะ ขึ้นจังใดลงจังซั่น
ครับ
นะโมตัสสะ แม่นบ่
ครับ
ลงท้ายว่าทัสสะ แม่นบ่
ส่วนมากก็ทัสสะ แต่เพิ่น
ใส่เลย เพิ่นบ่ให้ว่า
แต่ว่าตัสสะ
ขึ้นตัสสะ ต้องลงตัสสะ
ครับ
นี่เพิ่นบอกเต็มปากพ่อเลย
ครับ
เชษฐาของเพิ่นนี่ทั้งหกยิ้ม ตอนยิ้มนี่แข้วนี่ออกแสงภาบๆ ลูก เรื่องงามบ่ต้องเว้าน้องวิสาขาบ่ต้องเว้ามาเลย
ครับ
เรื่องงามนี่บ่ต้อง เบิดคำบรรยายลูก องค์มหาพรหมเทพนี่ทั้งเจ็ดนี่
ครับ
มีเพิ่นนี่แหละ ท้องอ่างลาง แต่ว่ามีราศีเด้ออ่างลาง
ครับ
โคตรเมียหลายเด้อนี่ก็ได้ <laughs> นี่เว้าตลกแจมหัวไปบัง นี่ละเพิ่นมาบอกมาเตือนคนอยู่ไว้นี่ อันพวกเหลืองๆ ขาวๆ อยู่ในบ้านนี่ เพิ่นมาบอกจังซั่นจังซั่นจังซั่น เพิ่นบอกเบิดล่ะ แต่ผลสุดท้ายพระโพธิสัตว์ตนหนึ่งเกิดอยู่ใกล้ๆ นี่ ให้ติดตามเด้อ เพิ่นบอกเบิด
ครับ
เกิดแต่ปี 58 เอาไปมาบ่เกี่ยวพันกับกูเลย บ่ตาม
ครับ
ฮู้แล้ว บ่เกี่ยวพันกับกูเลย บ่ตาม หยุดเลย บ่ตาม หลังจากโตนั้นเริ่มเสื่อมไป เฮ็ดนาเฮ็ดหยังแล้วเริ่มเสื่อมไป ก็เลยมาบอก มีเสียงจากเทือกสูงมาบอกว่า ไอ้เทพ ไอ้ที่สูงให้มาเยี่ยมมาเยี่ยม ก็เลยถามเขาว่าเป็นจั่งใด บักเทพเซียนไซ บักนั่นเป็น โอ้ย ที่สูงจับไปโกนหัวแล้ว ทรงขาวแล้ว นี่แหละเลยถาม นี่แหละ เอ้า เป็นจั่งใด บัดสิพ้น ยามใดสิพ้น จักกัปจักกัลป์บ่ฮู้จัก บ่มีมื้อพ้น โทษหยังคือหนักแท้ มาอิจฉาบักคนน้อยนี่แหละ มาอิจฉามึงนี่แหละ
ครับ
เป็นถึงขนาดนั้น อยู่ในระดับทิศแล้ว เป็นหยังมาอิจฉาคน ซ้ำบ่หนำบ่มีศีลซ้ำ
ครับ
โทษฐาน บ่มีคำว่าพ้น บ่ฮู้จัก อสงไขยเท่าใดบ่ฮู้จักเลย ผู้ใดอยู่ใต้บังคับของผู้ใด ตนที่สอง สุสสหัสสะ
ครับ
เส้นผมรัดโตไว้เลย แม่นทรงขาวก็อย่า
ครับ
เส้นผมรัดโตไว้เลย
เส้นผมรัดโตไว้
เอาเส้นผมเป็นอาวุธตัว
ครับ
อุมากับเส้นผมเป็นอาวุธ แต่การใช้ใช้บ่คือกัน เส้นผมเป็นอาวุธ
ครับ
เพิ่นนี่บ่ได้ถอด สุสสหัสสะนี่บ่ได้ถอดเส้นผมออกจากหัวเด้อ มีแต่สั่งเส้นผมยาวไปเลย สุดโลกก็สุดโลก แต่ว่าอุมาเส้นผมถอดเวินไปเลย
ครับ
เออ เป็นจั่งซั้นคนละอย่าง คนละอย่างลูก คนละอย่าง อิตบะ อาถรรพ์ของเพิ่นบ่จักแล้ว เฮ็ดให้บัณฑิตนักปราชญ์ลืมชื่อเพิ่น
ครับ
ลืมชื่อเพิ่น เอาผู้น้องที่สามมาเป็นไว้ที่สอง ผู้นี้ใส่เส้นผม ทั้งสองนี่ใส่เส้นผมเป็นอาวุธเบิด แต่ว่าผู้หนึ่งบ่ถอนไป ผู้หนึ่งถอนไปเท่านั้น
ครับ
เป็นจั่งซั้น โอ้ อ่อนซ้อน นี่ล่ะ พ่อก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าพ่อหลังจากฆ่าทั้งสองตนแล้ว ก็เพิ่นให้พรทั้งเจ็ดนี่
ครับ
ก็สิ พ่อสิยึดมั่นเชื่อมั่นในนะโมครับ เป็นผ้าบังสุกุล ห่อบังสุกุลนะลูก
ครับ
ตนละสองห่อ ลอยนำอากาศมาหาพ่อ พ่อบ่ลัก พ่อยังบ่ปานะโมอิติปิโสอยู่ ตอนนั้นย้อนลงมา ย้อนลงมาดิน มันสิเข้าไหว้พระแม่ธรณีนะ
ครับ
หลังจากฆ่าเบิดแล้วล่ะ ชุบชีวิตขึ้นแล้ว บักนี้ก็ได้ ที่ย้อนลงมา พอมาฮอดขี้ดิน ยังนะโมอิติปิโสอยู่ลูก คลานเข้าไปหาพระแม่ธรณี ไหว้เพิ่นยังนะโมอิติปิโสอยู่ลูก เสียงเดียวกันเบิดทั้งหกเลยเด้ บักบ่มีตนกับนะโมอิติปิโส หังบ่มีตน
ครับ
<laughs> หังบ่มีตน
ครับ
สำนึกจิต บักสังขารสิเหม็นสาบ สิบ่เข้ามาใกล้
ครับ
ฮู้โตเอง พ่อเป็นคนจั่งซั้น ฮู้จักว่าตนจั่งซี้ คือกูมื้อพ่อสิบ่เข้าสังคมผู้ใด เพราะฮู้จักว่าความเป็นอยู่ของเป็นจั่งใดนะ
ครับ
บักสังขารสิเหม็นสาบคือกัน สิบ่ค่อยเข้ามา แต่ก็นะโมอิติปิโสอยู่หั่น เข้ามาใกล้จนฮอดตะก้มไหว้ ยังนะโมอิติปิโสอยู่ มือพ่อนี่แตะสิ้นหมี่เพิ่นจั่งค่อยหยุดเด้
ครับ
พอหยุดปั๊บ ย้อยปกโลดน้ำตา เลือดแดงจึ่งขึ่งเลย เลือดแดงจึ่งขึ่งเลย เพิ่นจักดีใจจักเสียใจนะ ที่เสียใจนี่ เพิ่นบอกว่าบ่เสียใจหยัง เสียใจเป็นอยู่ในระดับทิพย์แล้ว เป็นหยังจั่งมาฆ่าบักลูกหลา เอิ้นพ่อ
ครับ
เป็นมาฆ่าจั่งใดลูก ลูกหลา เว้า ตนที่หนึ่งเด้นี่
ครับ
เว้า มาฆ่าเฮ็ดหยัง เพิ่นมีแต่เมตตาเด้อ พระแม่ธรณีตนที่หนึ่ง มีแต่เมตตาอย่างเดียว เดี๋ยวตน โอ้ย ก็เลยไห้ เว้าง่ายๆ เหลือใจว่าที่สูงมาฆ่าที่ต่ำ